จ๊ะ
ชนะหลุดเปล่า
เดี๋ยวมาเนี่ย มาเนี่ยใครเอาตัวเห็นโพส
หนูนะ
มึงนี่หยัง
เนี่ย
แอมเหรอ
มึงไม่อยาก
พอแน่เนี่ยพอดีจ้า
น้องหายเจ็บแล้ว
ไม่เขาโตไปเอาตัวแรก
มีไหนนะโอ้ใส่เสื้อชมพูผมใส่
ชนะหลุด
เอากูกูก่อน
เออเออ เอาหัวน้ำแมวฮะ ลากมันไป
หนูนะ เอาแล้วพอหน้าแดงหมดฮะ
ฮักมือน้องกูกะเห็นเลย
เออเออเออ ฮะมึงหยัง ลุงแตนหนู
บาปอกูบาปอ
ลุงกำรถจะลุง
เขาเขาจะเป็นขโมยขโมย
กำกำ
ใครเลย
ไม้มึงหักปอมึงไง
ไอ้เราสปอนบ๊อบ เราสปอนบ๊อบ
ใครละนี่ อันนี้ดิ
มันมารู้มันรู้มันจะไปยุ่งเนาะมันขอเอามาเลย
ที่หนูน่าเจ็บนักขนาดนั้น
มาลุ้มมันก็มาลุ้มหรอก ก็ไปพอกันนะเออ
ใกล้ชิดใกล้ชิดติดจอ
ติดตั้งว่ะคนใดติดตั้ง
อยากอยู่โจ๊กเออมันเนี่ย กล้าแปลงหน้าแปลงตาตะกี้แล้วก็ปะท้อ
หลดหลด
ใส่ขนาดแล้ว
ห้ามรูมแก
โอ้ยศเลยอีอันเนี้ย เบนมึงมาต้องเลย ถ้าไปมาสองคู่เลยไป อะไร
หนูนะคือหน้ามันท้องแดง
หัวหน้ากูใหญ่แก
เดี๋ยวคนก่อนมันใส่คนเดียวมันต่างอารมณ์เออ
หัวหน้ากูใหญ่ก็พ้องสีแม่มึงแกอีก
โอ้โห ได้เหมือนแม่กะ
มึงก็ห้องสีแม่มึงแก
เดินหน้า
จิน
อันอย่างนี้ฮะตัว
เดี๋ยว
ใส่เฮ้ยอีหันหน้าละละก่อน
เอายศแล้วแม่เนาะจราจรบอก
ไปให้มือจะโพหน้ากูก่อน
บอกพ่อ
แล้วตะกี้แปลงหน้าแปลงตาเป้าเหมือนกันอ่ะ
เฮ้ยยิ่งโตอยู่เนี่ยเจ็บนะ
ไม้
บอกว่าจบ ไหน
มึงเขา เดี๋ยวไปปากกองเลย
ได้รถ
ไปเลยอ่ะ อีไม้มึงมาตั้งตัวกูยังมาจบ
มีปองนก
กูแค่เอาต่อเนี่ย
มีปองนก
อ่อนก่อน
ห้ามจบ
มีความสุขละมีความสุขละ
จำรอบมา
อุ้ยมึง
โคตรปลาเลยขอโทษเลย กัดตีนตัวกัดตีนตัว
ขอโทษ
กัดตีน
ขอโทษ
ชนะเลย
แกมขอขอบเหรอ